ปุ้ยเจบี้ครับผม สวัสดีสิหัวเราะอย่างเดียวเลย
ครับผมโอ้นี่ครับ
ไปล่ะชื่อ
คุณรอด
คุณรอด มีหน้าถึงรอดมาได้ซุมือนี่ซุมือ
ใช่
เมื่อนี้ผมมาพ่อแล้ว
อ่า
เดี๋ยวก่อนผมก็ไม่เห็นได้แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวนี้ขออนุญาตถ่าย
อ่า
พี่บุญรอด
ครับ
ขออนุญาตเดินพี่เด้อ
ได้
คุณพี่อยู่ตรงนี้นานยัง
ก็10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี10 กว่าปีพี่น้องค่าเยลนี่ประมาณ1.2 ล้านได้มั้งนะ
ไม่ถึง
ไม่ถึง พี่บุญรอดครับ
จ้า
วันนี้โสดไหม
โสดครับ
โสดวันนี้โสดพี่น้องครับวันนี้ปุ้ยเดี๋ยวว่ามาเมืองพี่บุญรอด ผมมักทรงผมเราเห็นว่าสังเกตทรงผมด้วยพี่น้องนะ
อ่า
นึกยังไงไปดูหมอที่ไหนมาถึงได้ตรงนี้
ไม่ดูนึกเอาทำเอาทำเอง
นึกเอา แต่ผมชอบอ๋อเราชอบ
ได้ได้
โอ้เนี่ยก็เหมือนอย่างผมเนี่ยผมชอบ
คือ ได้
เอ๊
นะ
ไม่เหมือนใครไปไหนมีแต่คนมองเท่ดีวันนี้ขออนุญาตเอาพี่ออกช่องผมนะช่องปุ้ยเจบีนะ
ครับ อ่า โอ้
ทั้งเพจแล้วก็ยูทูบนะ ผมลงทั้งสองช่องเลย
ครับขอบคุณครับ
พี่น้องครับพี่บุญรอดอยู่ตรงไหนก็รังสิต
หลังเสร็จยัง
รังสิตอยากเจอตัวเป็นๆมาได้หลังโรงงานกระดูกที่รังสิตนะครับวันนี้ พี่
ครับ
อายุเท่าไหร่ปีหน้าก็ทหาร
ไม่บอกได้ไหม
เอาไหม เอาไม่บอกเอาไม่บอกพี่บุญรอดบอกเดี๋ยวจะเคืองกัน
อ่า
บอกคำเดียวว่าเคย15มาครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ว่ากัน ฝากไว้สักนี่เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์แกอีกทีหนึ่งนั่งคุยกันเลยแต่ว่าพูดไปไกลวันนี้ได้ผ่านมาแวะมาเลยได้ถ่ายนะคลิปนี้
ครับ
ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับอ่า